แฟนฟิคอารุนะแฟมิลี่ตอนที่ 2 ค่ะ ณ ตำหนักเซียน บุงบุงนะคะกำลังนั่งดื่มชาไทยหวาน 100% ในมือ ก่อนที่จะเห็นกิมมัวกับพี่กริมนะ ส่งแชทมาว่าไปวิ่งจ็อกกิ้งกันตอนเช้าค่ะ บุ๋งเนี่ยก็เลยต้องไปหาสมาชิกนะคะในการร่วมกันออกกำลังกาย บุ๋งเห็นชิออนค่ะ ก็ไปชวนชิออนก่อนเลยนะ ชิออนช่วงนี้ไม่อยากออกกำลังกายกับพี่ๆบ้างหรอ เห็นพี่ชุนเนี่ยก็ไปออกกำลังกายอยู่บ้างนะคะ ชิออนตอบกลับมาว่า ผมขี้เกียจออกจากตำหนัก เราออกกำลังกายแถวบ้านได้ไหมอะครับ บุ๋งเคยเห็นพี่ชุนบอกว่าให้ออกกำลังกายตามคลิป YouTube นะ แต่ว่าเรามาตีแบดกันดีไหมคะ เดือนนี้อากาศไม่ร้อนมาก ถ้าออกไปตีตอนเย็นๆหน้าตำหนักเนี่ยก็น่าจะสนุกนะ บุ๋งเสนอ ชิออนตอบกลับมาว่า เอโคโอเคเลยงับ จากนั้นค่ะ พอ 4:30 เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็ออกไปตีแบดนะคะ โดยเอารองเท้าแตะมาวางไว้เป็นเส้นเหมือนเน็ต แล้วก็เริ่มตีแบดกันประมาณ 45 นาที พอออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็ชวนกันคูลดาวน์เล็กน้อย หลังจากยืดเส้นยืดสายเนี่ย ทั้งคู่ก็กลับเข้าบ้านไป แล้วก็สั่งไอศครีมมากินเป็นของหวานหลังออกกำลัง กินของหวานหลังออกกำลังกายรู้สึกดีจัง ผมรู้สึกแข็งแรงขึ้นเยอะเลย ชิออนบอก บุ๋งเห็นด้วย งั้นตอนเย็นเรามากินของโปรดชิออนกันเถอะ ข้าวหน้าเนื้อไง บุ๋งตอบกลับมา ผมว่านะ ข้าวหน้าเนื้ออร่อยกว่าของทอดตั้งเยอะ พี่บุ๋งว่างั้นไหมครับ ชิออนพูด น้องชิออนว่าอย่างไงพี่ก็ว่างั้นเลยค่ะ บุ๋งตอบกลับไปนะคะ แล้วก็ชวนไปดูหนังกัน โดยกินป๊อปคอร์นกันต่อนะ ป๊อปคอร์นเนี่ยก็เป็นผักนะ วงเล็บแป้งล้วนเลยจ้า ชุนิจินะคะ ได้เดินเข้ามานะคะ แล้วก็มีกระดาษวางเอาไว้ พร้อมกับสีหน้าเคร่งเครียดนะ ทุกคนขอประชุมหน่อยครับ ช่วงนี้เนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและเพราะค่าใช้จ่ายของตำหนักสูงเกินไป โดยผมเนี่ยคิดไว้ 3 วิธีนะที่เราจะประหยัดเงินกันนะ ข้อแรกเลย เราจะเปิดแอร์เท่าที่จำเป็นเท่านั้น ข้อ 2 คือเดินให้เยอะขึ้นนะ ค่าน้ำมันกระบี่มันแพงอ่ะ ถือเป็นการออกกำลังกายด้วย ข้อ 3 เราจะสั่งอาหารเดลิเวอรี่จากห้างให้น้อยลง แล้วก็ไปซื้อร้านคุณป้าหน้าปากซอยแทน เพราะว่าเราจะต้องเก็บเงินไว้ให้ได้ตามเป้ากันนะครับ เด็กหนุ่มผมสีชมพูประกาศขึ้นกับสมาชิกทุกคนในบ้าน ทำไมเมืองไทยร้อนขนาดนี้อยากเห็นหิมะแล้ว พี่ชุนที่เป็นคนขี้ร้อนเนี่ยก็บ่นขึ้นนะคะ พี่ชุน ถ้าพี่ชุนร้อนเนี่ยลองไปอาบน้ำบ่อยๆแทนไหม บุ๋งพูดขึ้น แล้วเราก็ไปจับปลาดื้อๆมากินเป็นอาหารจะได้ประหยัดค่าอาหารน่ะ แต่ว่าการทำอาหารเนี่ยมันก็ยากนะ เราควรจะต้องไปซื้อไข่ไก่แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาไว้ที่ห้องแล้วล่ะ ชินตอบกลับนะคะว่า ข้าว่าเราใช้กำลังช่วงชิงสิ่งที่ต้องการดีกว่า การอดออมมันยุ่งยากเกินไป พี่ชินไม่ได้นะคะ ยุคนี้มันยุคทุนนิยม เราไม่แก้ปัญหาโดยใช้กำลังนะ บุ๋งว่าเราต้องตัดค่าใช้จ่ายค่ะ เงินช้อปปิ้ง ของฟุ่มเฟือย ค่าเสื้อผ้า หรือว่าของเพื่อความบันเทิงอย่างการเติมเกม หรือว่าค่าลาเต้พี่ชุน ต้องงดนะ ชุนก็ตอบกลับมาว่า เอาจริงเหรอ แต่ผมต้องกินกาแฟนะ เดี๋ยวบุ๋งชงกาแฟให้เองค่ะ ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวบุ๋งชงชามะกรูด ชุนตอบกลับไปว่า ผมกินกาแฟชงก็ได้ ส่วนชามะกรูดเอาไว้นานๆทีเนอะ ชินเนี่ยก็หัวเราะหึๆในลำคอนะคะ เขารู้สึกตลกกับท่าทีของเซียนค่ะ ชุนที่เห็นดังนั้นเนี่ยก็โกรธนะ ก็บอกว่าเจ้าแทบไม่ช่วยหาเงินเลยด้วยซ้ำ ชินไปรับงานเสริมไหม ขนาดชุมพรเนี่ยยังไปช่วยงานที่ฟาร์มเลย ชินก็ตอบไปนะคะว่า งานอะไรข้าไม่ทำหรอก ชุนเลยชวนบุ๋งนะคะว่า บุ๋งว่าพี่ชินน่ะรับงานอะไรดีอ่ะ เป็น maid หรือเป็น host ไหม บุ๋งว่านะพี่ชินน่าจะเหมาะกับนักสืบค่ะ บุ๋งรู้จักคนที่อยากให้พี่ชินช่วยสืบด้วย งานนั้นก็คืองานตามหาสัตว์เลี้ยงนั่นเอง พลังของท่านประมุขพรรคมารได้ถูกใช้ให้เป็นประโยชน์ตามยุคสมัย การรับงานหาสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นการช่วยคนด้วย ส่วนเรื่องที่พี่ชินเนี่ยเป็นประธานบริษัทเป็นเรื่องแต่ง เพราะจริงๆแล้วตำหนักเราเนี่ยค่อนข้างเข้าเนื้อมาก และต้องรีบระดมเงินอย่างเร่งด่วน เราก็เลยจะต้องใช้มาตรการนี้นะคะในการหาจ็อบเสริมแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วถ้าพี่ชินไปเป็นนักสืบ พี่ชุนเนี่ยก็เป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมใช่ไหม ชิออนเนี่ยก็รับหน้าที่เฝ้าบ้านนะคะ ชุนิจิก็จะไปเป็นติวเตอร์ให้เพื่อนๆที่โรงเรียน ชุนสึเกะ ไปเป็นวินมอเตอร์ไซค์ละกัน ส่วน บุ๋งบุ๋งจะเก็บขยะไปขายนะคะ แล้วเรื่องเนี่ยก็จบลงเท่านี้ค่ะ